เจริญพรญาติโยม หลวงพ่อพุทธะธรรมแท้จะได้แสดงธรรม ที่สำนัก อุทยานธรรมยางนาคลองบง คือสถาน ที่ปฏิบัติธรรมแดนวิมุตติ แดนนิพพาน แห่งนี้ วันนี้หัวข้อเทศ ที่จะเทศของหลวงพ่อ ธรรมะคืออะไร หัวข้อเทศวันนี้ ธรรมะ คืออะไร ทำไมง่ายจังหลวงพ่อ หัวข้อเทศทำไมง่ายจังวันนี้ ทุกคนเข้าใจว่า ตัวเองรู้แล้วธรรมะนั่นคืออะไรตัวเองรู้แล้ว เพราะในครูบาอาจารย์ในหนังสือตำรับตำรา ก็บอกกล่าวไว้แล้วว่าธรรมะคือ หน้าที่ธรรมะคือการงาน ธรรมะคือธรรมชาติ นี่คือ ที่เรารู้มา ก็เลยไปศึกษาในตำรับตำราในพระไตรปิฎกในคัมภีร์ เพราะว่า มันคือความรู้มันคือ หน้าที่มันคือการงาน มันคือธรรมชาติ ก็ คัมภีร์ก็ บรรจุไว้แล้ว 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ศึกษากัน แล้วก็เข้าใจว่าใช่แล้ว นั่นแหละตัวเองมีธรรมะแล้ว แล้วทำไมหลวงพ่อจึงจะมาเทศว่าธรรมะคืออะไร มันเป็นยังไงเนาะหลวงพ่อมันคืออะไร ธรรมะน่ะมันไม่คืออะไรหรอก ขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่าธรรมะเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ต้องรู้ว่าที่อยู่มันก่อนเราถึงจะตอบได้ ว่าธรรมะคืออะไร ทีนี้ที่เราศึกษามาเนี่ยมันออกนอกตัวไปธรรมะเนี่ย มันคือหน้าที่คือการงาน มันคือธรรมชาติเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในตัวเรามันออกไปข้างนอก มันก็เลย หาไม่เจอ ยิ่งละเอียดหาละเอียดก็ยิ่งละเอียดไปยิ่งไกลออกไปไกลมากเรื่อยๆธรรมะน่ะคือ สติ นี่นะธรรมะจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่เรา มันอยู่ในตัวเรา มันอยู่ที่กายกับใจเนี่ยธรรมะ มันคือสติอันเดียว ตัวเดียวนะ ไม่ต้อง แปลไม่ต้องแบ่งไม่ต้องย่อยเป็นอะไร ออกไปมากมาย โลภะ โทสะโมหะ โลภโกรธหลง อวิชชาวิมุตติ สุญญตา อะไรมากมายชื่อที่ตั้งขึ้นมาบัญญัติขึ้นมา มันมาก แล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอกศึกษาไปก็หาไม่เจอ ว่ามันเป็นอะไรเพราะมันเป็นชื่อมันเป็นการบัญญัติสมมุติขึ้นมา จากของไม่มีนะคือบัญญัติขึ้นมาแล้วก็มาจำมา จดกันมาท่องมาบ่นกัน ทีนี้เอาใหม่ ธรรมะมันคือสติ นะอันเดียว นะหลวงพ่อจะเน้นเลย อันเดียวมีอันเดียว นะแต่อันเดียวนี่แหละมันทั่วเลยมันดูแลตัวเราได้ ทำให้เรามีความสุขทำให้ชีวิตเราเนี่ยไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราปรารถนา เป็นอะไรมันไปถึงได้หมดปรารถนาอยากร่ำรวยก็รวย อยากมั่นคงก็จะมั่นคงอยากบรรลุธรรมก็เข้าถึงธรรม คือสติเนี่ย แล้วสติเป็นไงล่ะพ่อสติความรู้สึกตัว เพราะสติเป็นภาษาบาลีภาษาของอินเดียเขา พอเราฟังมามันก็ต้องแปลกันใหม่อีก คือธรรมะคือความรู้สึกตัวเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยเรา รู้สึกตัวเป็นไง ก็รู้สึกตัวมันก็ไม่หลงสิ มันไม่หลงมันก็ไม่เป็นอันตรายอะไรมาใกล้มาไกลมา ทำอะไรไม่ได้เลย มันจะคิดทำอะไรมันก็เห็นนะมันไม่หลงอ่ะเพราะมันมีสติ เนี่ยแต่อันนี้เป็นคำพูดแต่เวลาจะทำเนี่ยมันต้องปฏิบัติ จนถึงนู่นนะ จนถึงจนมันเป็นอ่ะจนมันรู้ว่าเรามีธรรมะแล้วมีสติแล้วนะ นั่นแหละมีสติแล้วเราจะรู้เอง พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าพึ่งตนพึ่งธรรมเห็นไหม ถ้ามีธรรมก็พึ่งได้ พึ่งตน แล้วตนมันคืออะไรล่ะไม่ใช่ตัวเรานะตัวตนนะ ตัวตนก็คือตัวธรรมมันแหละเป็นตัวที่มัน เป็นที่พึ่งอ่ะมันพึ่งได้มันสบาย มันสบายมันปลอดภัยแล้วมันอิสระแล้วไร้ อิสระ ไร้ ขอบเขต ปลอดภัยทุกอย่าง ธรรมะคือความรู้สึกตัว ภาษาไทยเรา รู้สึกตัวคืออะไรก็คือไม่หลงไม่หลง คือจิตเนี่ยมันตั้งอยู่ที่กายรู้สึกตัวเนี่ย หมดเรื่องเลยหมดทุกเรื่องหมดภัยหมดอะไรทุกอย่างเลยจิตตั้งอยู่ที่กายแล้ว มันไม่ไปไหนแล้วมันไม่ไปคิดไปสังขารขันธ์ มันไปสัญญาขันธ์ไปอดีตไปจำความเก่าความหลัง มันไปเวทนาขันธ์ ไปอยู่ในอารมณ์ ไปอยู่ในอารมณ์ไปเสวยอารมณ์พอใจไม่พอใจ ก่อความทุกข์วุ่นวาย ไปอยู่ในสังขารขันธ์ก็ปรุงแต่งกัน อุตลุดเลยวุ่นวายปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งทุกข์สินะปรุงแต่งสุขก็ทุกข์กันแหละ ท้ายก็ทุกข์ เนี่ยเพราะฉะนั้น เมื่อจิตมันตั้งอยู่ที่กายนี่แหละธรรมะนี่แหละคือสตินี่แหละคือความรู้สึกตัว เราจะรู้เองเราจะรู้ได้ แล้วทำไงล่ะ พระพุทธองค์ก็ทรงให้กรรมฐานไว้ว่าตีสองให้ตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินสลับนั่งจนสิ้นยามหนึ่ง คือเดินเนี่ยเป็นการเจริญสตินะสมาธิมันจะมีเองเพราะสมาธิเป็นตัวหนุน สติ สตินะที่จะเข้าไปถึง ธรรมเนี่ยสตินะที่จะเข้าไป หลุดพ้นเข้าไปถึงนิพพานเข้าไปวิมุตติเนี่ยสตินะ สตินะที่ทำให้ไม่ทุกข์เนี่ย สตินะคือมันรู้สึกตัวเนี่ยคือสติ สติก็ต่อด้วยปัญญานะปัญญานี้เป็นปัญญาญาณนะไม่ใช่ปัญญาขันธ์ สติแล้วก็ปัญญาเนี่ยเห็นไหมมันอันเดียวกันนะมันอยู่ด้วยกันแต่ความถี่ของมันน่ะ ความถี่ของมันมันถี่มากกว่ากัน จนเป็นญาณจนเป็นญาณญาณนี่คือรู้ รู้โดยอัตโนมัติเลยเรียกว่าเป็นเรียกว่าการเป็นเหมือนขับรถเป็นเนี่ย พอเป็นแล้วน่ะมันอัตโนมัติมันเป็น แต่ตอนยังไม่เป็นมันต้องเรียนมันต้องศึกษา มันต้องฝึกมันต้องหัดยังไม่เป็นต้องคิดนะ แต่ตอนเป็นน่ะไม่ต้องคิดมันเป็น มันจับเข้าไปได้เลยรถน่ะ ขึ้นไปก็ขับได้เลยก็เหมือนกัน พอเราเข้าถึงธรรมมันเป็นนะเป็นแล้วเป็นแล้วจะไงก็ไม่ทุกข์อ่ะ อยู่ไงก็ไม่ทุกข์อยู่กับความวุ่นก็ไม่ทุกข์ เพราะมันเป็นเนี่ยฮะมันขับรถเป็น อยู่ในความวุ่นวายอยู่ในอะไรที่เขาว่าวุ่นมากอะไรมากนะเขาทะเลาะกันอยู่เนี่ยก็ไม่วุ่น เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะมันเข้าถึงแล้วเข้าถึงแล้วมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้ว สติมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาแล้ว มันก็อยู่ได้ ทีนี้มันก็จะคัดเลือกอยู่ที่ที่มันเหมาะสมที่สัปปายะเสนาสัปปายะ ที่สัปปายะอยู่ในเพศสัปปายะ อย่างเนี้ยก็คือเพศนักบวช อย่างเนี้ย พอจิตมันเข้าถึงตรงนี้แล้วมันก็จะคัดเลือกมันเองมันไม่อยู่หรอกในครอบในครัวในอะไรนะคือออกจากครอบครัวออกจากสังคม ความวุ่นวายแล้วหาที่สันโดษหาที่วิเวก หาที่เงียบๆอยู่อย่างเงี้ย เพื่อ ศึกษาธรรมเพื่อประกาศธรรมเพื่อดูแล ธาตุสี่ขันธ์ห้าไปจนถึงอายุไขของมัน อายุไขของมันก็80 ปีโดยประมาณ เนี่ย นี่แหละคือธรรมะธรรมะเนี่ยคือความรู้สึกตัว เนี่ยนะ ของหลวงพ่อมีตัวเดียว เน้นลงไปเลยว่าตัวเดียว ความรู้สึกตัวคือ จิตตั้งอยู่ที่กาย ไม่ไปไหนเลยมันไม่ออกไปไหนเลยมันตั้งอยู่ที่กายมันรู้สึกตัวตลอด แต่ถ้าไม่รู้สึกตัวเมื่อไหร่นะมันออกไปแล้วออกไปนอกตัว ออกไปนอกกายเนี่ยเขาเรียกว่าจิตออกนอกจิตออกนอกกาย มันจะไปไหนมันก็ไปสังขารขันธ์ไปปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องที่มันชอบอ่ะ มันรักมันชอบมันโกรธมันโลภมันหลงก็ไปปรุงแต่งเอาอยู่นั่นนะ นั่นแหละสังขารขันธ์ หรือไปอยู่ในอดีตอดีตสัญญาความจำ ความเก่าความหลังดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็ไปอยู่นั่นน่ะ ไปเสพไป เพลินอยู่นั่นนันทิอยู่นั่นน่ะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย หรือไปอยู่ในอารมณ์ที่เป็นเวทนาขันธ์ไปเสวยอารมณ์พอใจไม่พอใจ มันก็อยู่นั่นปรุงแต่งกันมันก็อยู่นั่นแหละทุกข์กันอยู่นั่นแหละ อยู่ในอารมณ์นั้น เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่จิตมันตั้งอยู่ที่กายเนี่ย กายเนี่ยก็คือ คำว่ากายเนี่ยมันเป็นภาษาของทางธรรมอีกนะภาษาธรรมภาษาที่ เราจะต้อง ว่ากายมันตั้งอยู่ได้นะ แล้วลักษณะกายตั้งอยู่ได้มันลักษณะแบบไหนไม่ใช่ว่าตั้งอยู่ที่ร่างกายที่เป็นนิ้วเป็นมือเป็นแขนเป็นขาเป็นหัวเป็นหูเป็นผมขนเล็บฟันหนัง อะไรพวกนี้นะพวกนี้ไม่ใช่กายนะอันนี้กายของหมอ กายพวกนี้เรียกว่ากายของหมอ เป็นกายวิชาการ เมื่อเจ็บป่วยหรือมันไม่สบายหรือมัน ทรุดมันโทรมเนี่ยหมอเขาจัดการเขารู้หมดเขาเรียนมาโดยเฉพาะเรื่องนี้ แต่มันไม่ใช่ทางที่จะ ไปบรรลุธรรมไปพ้นทุกข์ เพราะทางบรรลุธรรมคือทางจิต ทางจิตเพราะนั้น คำว่า จิตมาตั้งอยู่ที่กายเนี่ย มันไม่ใช่กายหมออันนี้ทีเนี้ยแล้วมันกายอะไรล่ะ กายอันนี้คือเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชานึกคิดเนี่ยตัวนี้ตัวกาย มันเป็นสภาวะ มันเป็นนามกาย ที่มันสะท้อนออกมาจากร่างกายอันที่เป็นตัวอยู่เนี้ยเป็นตัวที่ธาตุสี่ประชุมกันอยู่เนี้ย <coughs> เป็นตัวคนสัตว์เนี่ยเป็นตัวคนเนี่ยตัวพระเนี่ย เนี่ยเรียกว่า อันเนี้ยเรียกว่ากาย แต่กายทางธรรมน่ะคือเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชานึกคิด นี่จิตมันจะมาตั้งอยู่อย่างนี้ อย่างกรณีหลวงพ่อเดินจงกรมเนี่ย กายมันก็จะมาตั้งอยู่ที่ การตึงๆไหวๆเนี่ยของเท้าของตัวที่มันไหวไปไหวมาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือกายจิตมันตั้งอยู่อย่างเงี้ย แล้วสัญญาก็จะจำสภาวะอันนี้ จำสภาวะของจิตที่มัน <coughs> มาตั้งอยู่ความตึงๆไหวๆในการเดินในการก้าวขาไหวไปไหวมาเนี่ยตัวไหวไปไหวมาอย่างเนี้ย เวลาเรานั่งเหมือนกันเรานั่งก็เราก็นั่งเจริญสติ คือเราเหยียดคู่เคลื่อนไหวแขนเราเนี่ยเหยียดออกไปคู่ก็มาเป็น14ท่า เหมือนท่าเดินนั่นแหละคล้ายๆท่าเดินสภาวะคล้ายๆท่าเดินท่าเดินมี14ท่า เหยียดคู่เคลื่อนไหวไปมาอยู่อย่างนั้น เอาไว้สลับเวลาเราเมื่อยเราเดินไป3ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราจะเมื่อย เมื่อยแล้วเราก็จะนั่งเจริญสติ เนี่ยเราจะทำอยู่อย่างเงี้ยวันหนึ่ง20ชั่วโมงตามที่พระพุทธองค์สั่งตีสองให้ตื่นแล้วเดินสลับนั่งจนสิ้นยามหนึ่งเนี่ย คือวันหนึ่ง20ชั่วโมงยามสองนอนยามสองคือ4ทุ่มถึงตีสอง4ชั่วโมงเนี่ยนอน พอยามสามกับตีสองก็ตื่นอีกแล้วเดินสลับนั่ง ให้ทำวันละ20โมงให้ทำอย่างเงี้ยตลอดชีวิตของเธอเถิดเนี่ยนะที่ท่านสั่งไว้ ทีนี้ ถ้าผู้ใดทำเนี่ยทำแบบนี้ตามพระองค์สั่งนะไม่หยุดสักวันนะถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อาพาธเนี่ย ไม่ต้องหยุดทำไป หลวงพ่อจะการันตีให้ตัวนี้รับรองให้เลยว่าปีเดียวเข้าถึงธรรมนะเข้าถึงธรรม แล้วจะรู้เลยว่าธรรม มัน <coughs> คืออะไร เนี่ยจะรู้โดยตัวเองเลย แต่วันนี้หลวงพ่อบอกให้โดยเป็นภาษาว่าธรรมคือสติ ธรรมคือความรู้สึกตัวสติคือความรู้สึกตัวภาษาไทยเราเนี่ย แต่เมื่อเราเข้าไปถึงเองเนี่ยเราจะบอกว่าอ๋อ อ๋อเนี่ยนี่เรารู้เลยมันไม่มีคำพูดว่า สติก็คืออะไรมันเป็นความรู้สึกความรู้สึกตัวนะรู้สึกที่ตัวเนี่ยคือจิตมันตั้งอยู่ที่กาย เนี่ยเรียกว่ารู้สึกตัวอันเนี้ย มันเหมือนจะง่ายๆนะที่หลวงพ่อพูดเนี่ยมันเหมือนจะง่ายๆนะ พอเราบอกเอ้าไม่รู้สึกตัวแล้วจะไปไหนมาไหนได้ยังไงหลวงพ่อมันก็ต้องรู้สึกตัวสิคนเราไปเข้าห้องน้ำไปกินข้าวไปทำงานอะไรมันต้องรู้สึกตัวสิ เนี่ยคนก็เข้าใจไปอย่างนี้อีก ไอ้รู้สึกตัวแบบนั้นน่ะมันรู้สึกตัวโดยสัญชาตญาณ สัญญาณของคนสัตว์มันมีเหมือนกันอันนี้ความรู้สึกตัวอันนี้มันอยู่ข้างนอกความรู้สึกตัวแบบขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้ามันทำงานของมันอยู่แล้วเนี่ยแต่มันไม่ละเอียด มันไม่ละเอียด ที่จะอยู่ทุกขณะอยู่ทุกวินาที กายน่ะ มันจะแวบไปแวบมาอยู่อย่างนั้น ช่วงที่มันไม่อยู่เนี่ยอันนั้นช่วงอันตรายเพราะว่าขันธ์ห้ามันทำงานไม่ละเอียด มันก็ทำแค่ รักษาชีวิตร่างกายเนี่ยให้อยู่รอด ปลอดภัยจนไปถึงอายุไขเท่านั้นเอง แต่การที่จะเข้าถึงธรรมการที่จะรู้ธรรมะเนี่ย มันต้อง จงใจมันต้อง เน้นมันต้องเพ่งมันต้องทำปฏิบัติลงไป ให้เห็นจริงๆว่าจิตมันตั้งอยู่ที่กาย คือจิตก็คือความรู้สึกเนี่ยแล้วมันตั้งอยู่ที่กายกายคือลักษณะเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บฟันคันมึนชานึกคิดที่หลวงพ่อพูดเนี่ย มันจะตั้งอยู่อย่างนี้อย่างแค่ลมพัดมาเนี่ยมันเย็นเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเย็นอันเนี้ยนี่แหละคือตั้งอยู่ที่กาย พอแดดมันส่องมาหาเราเราเดินจงกรมอยู่กลางแดด มันส่องมาปุ๊บมันร้อน ร้อนเนี่ยกายมันก็ นี่แหละมันตั้งอยู่ที่กายมันก็มีอาการร้อนอาการร้อนน่ะคือธาตุไฟ อาการเย็นน่ะคือธาตุน้ำ ไอ้ไหวๆตึงๆนั่นคือธาตุลมเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ ไอ้อ่อนแข็งเย็นอ่อนแข็งอ่อนแข็งนั่นเป็นธาตุดิน สภาวะของธาตุสี่ที่มันอยู่ในเรามันสะท้อนออกมาให้เห็นโดยความรู้สึก ให้เราเห็นโดยความรู้สึกความรู้สึกนั่นคือจิตมันตั้งอยู่ที่กายมันรวมกันเป็นเนื้อเดียวแนบแน่นแล้วเรียกว่าความรู้สึกตัว เรียกว่าความรู้สึกตัวนะไม่ใช่ความรู้สึกอย่างเดียวนะ ถ้าความรู้สึกอย่างเดียวเป็นอารมณ์รู้สึกพอใจไม่พอใจดีใจเสียใจเนี่ยเป็นอารมณ์เป็นเวทนาขันธ์ มันเข้าไปอยู่ในขันธ์แล้วอันนั้นแต่รู้สึกตัวเนี่ยจิตตั้งอยู่ที่กายเนี่ยอันนี้ปลอดภัยนี่เรียกว่าวิหารธรรมนี่เรียกว่าอมตะธรรมนะถ้าตั้งอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยเหมือนพระอรหันต์เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย ตั้งอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยนี่แหละคือหมดเรื่องแล้วสมุจเฉทหมดเรื่องแล้วเข้าถึงธรรมจบกิจแล้วจบทุกเรื่องแล้วอันนี้แหละคือตั้งอยู่ที่กายนี่แหละคือธรรมะ ธรรมะคืออันนี้แหละธรรมะคือสติ ธรรมะคือความรู้สึกตัว ที่หลวงพ่อเทศมาทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อจะเทศ เฉพาะเจาะจงไป ในภาคปฏิบัติเท่านั้นนะ ที่หลวงพ่อบัญญัติคำอะไรแต่ละคำขึ้นมาเนี่ย มันบัญญัติขึ้นมาจากจิตที่มันไปสัมผัสที่หลวงพ่อมีแล้วเป็นแล้ว ถึงเอามาเทศนะเพื่ออยากให้ ญาติให้โยมให้พุทธบริษัทสี่ให้พระสงฆ์องค์เจ้าเราที่ กำลังเดินทางกำลังปฏิบัติอยู่เนี่ย มาให้ถูกทาง ไปให้ถูกทางอย่าออกนอกไปตัวอย่าออกนอกกายอย่าออกนอกตัวไป ออกไปไกลเท่าไหร่ มันก็ยิ่ง ห่างไกลจากพระพุทธเจ้าก็ยิ่งห่างไกลจากธรรมะ พระพุทธเจ้าอยู่ในตัวเราธรรมะก็อยู่ในตัวเรา เพราะนั้นเราต้องเข้ามาหาตัวเข้ามาหากายเนี่ยให้จิตมาตั้งอยู่ที่กายนี่คือธรรมะ เราจะออกไปนอกตัวหนังสือตัวหนังสือตัวพยัญชนะตัวคัมภีร์อะไรต่างๆเนี่ยมันออกนอกตัวยิ่งเราไปละเอียด ใช้สังขารขันธ์ ใช้ปัญญาขันธ์ พิจารณาไต่ตองจนละเอียดเนี่ย ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งไกลตัวเราไปมากเท่านั้นละเอียดเท่าไหร่ยิ่งไกลตัวไปเท่านั้นเหมือนการเหาะ ออกไปยิ่งไกลออกไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เราจะต้องเข้าใจจริงว่า ธรรมะเนี่ยมันคืออะไรก่อนไม่ใช่เข้าใจแบบตามกันเข้าใจแบบที่ เคยเข้าใจมานะไปทำใหม่ซะอย่างที่หลวงพ่อบอกอะแล้วจะเห็นเองรู้เองแล้วจะอ๋อพูดว่าอ๋อนี่แหละถ้าคำนี้ออกมาจากปากเมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะรู้ธรรมถึงรู้ธรรมะคืออะไรเหมือนที่หลวงพ่อ ได้บอกเป็นภาษาออกไปไหมวันนี้ ธรรมะวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาขอเอวัง